แม่ช็อกวันนี้มาถึงแล้ว เบนซ์พรชิตา เผยเรื่องไม่คาดคิดกับน้องปราง น่ารักและมากความสามารถตั้งแต่เด็กเลยค่ะสำหรับน้องปราง ลูกสาวของเบนซ์พรชิตา และมิกบรมวุฒิเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ ผ่าน IG แต่ล่าสุดเกิดเรื่องที่ทำเอาใจพ่อแม่หล่นวูบเมื่อน้องปราง เอาลูกปัดใส่ไปในรูจมูกตัวเอง โดยแม่เบนซ์โพสต์อินสตาแกรม @พรชิตา เผยภาพน้องปรางที่โรงพยาบาลพร้อมระบุแคปชั่นว่า ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่น้องปรางเอาลูกปัดยัดเข้าไปในรูจมูก คิดว่าจะรอดแล้วนะ เพราะว่าเล่นร้อยลูกปัดกันมาหลายครั้งก็ไม่มีปัญหา แต่คราวนี้เกิดนึกสนุกจะพาพี่หมีเข้าไปนั่งในจมูกซะอย่างนั้นร้องจากจากจากเพราะพยายามเอาออกแล้วมันไม่ออก ยิ่งจิ้มยิ่งลึกนั่งสั่งน้ำมูกกี่ทีก็ไม่ออก ไปโรงพยาบาลสิคะ ระหว่างนั่งรอหมอนั่งกอดแม่นิ่งเลย ตอนที่หมอคีบออกมันต้องเจ็บมากๆแน่เลยใช่ไหมแม่ แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงปางฮัดเชอร์อย่างแรง แม่รีบเปิดแมสดู เจ้าหมีตัวสีฟ้าออกมาแล้วค่ะ ดูหน้าปางได้ว่าดีขนาดไหน สงสารแต่ก็ขำ คราวหน้าไม่กล้าแล้วแน่นอน งานนี้ทำเอาพี่ๆแฟนคลับทั้งในและนอกวงการบันเทิง ก็ใจหายไม่แพ้คุณแม่เลยล่ะค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ